สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องแปวก็จะมาแจ้งพี่ๆแม่ๆนะคะว่าสำหรับวันนี้น้องทองคำอ่ะไม่ได้ไปทำงานนะคะ ไม่ได้ไปที่ลานแสดงนะคะขอดูอาการก่อนเพราะว่าเมื่อวานน้องมีอาการคล้ายๆจะท้องเสียนะคะเจ๊ใหม่มาสังเกตอาการเห็นเมื่อช่วง เย็นๆช่วงเย็นๆของเมื่อวานนะคะน้องมีอาการซึมๆเล็กน้อยนะคะแล้วก็ เหมือนน้องจะ เจ็บท้องด้วยนะคะมีอาการเขาเรียกว่าไงนะเจ๊ใหม่ท้องนี่ป่องๆออกนะคะ
บิด ท้องป่องแล้วก็บิด
ตอนแรกกลัวจะท้องอืด ก็เลยสังเกตอาการไปดูท่าทางไม่ดีเจ๊ใหม่ก็เลยโทรเรียกหมอมาตั้งแต่เมื่อคืน4 ทุ่มกว่าเลยนะคะคุณหมอนัดก็เข้ามาคุณหมอก็น่ารักมากนะคะโทรปุ๊บคุณหมอเข้ามาปั๊บเลยตั้งแต่4
ห้าทุ่ม
ทุ่มกว่านะคะก็
ห้าทุ่มมาเลย
เกือบ5 ทุ่มเนาะก็มาดูอาการก็ได้ฉีดยาแก้ปวดใช่ไหม
แก้ปวดแล้วก็ขยายลำไส้ไปอย่างละ1
กับ
เข็ม
ยาแก้ปวดกับยาขยายลำไส้ไปนะคะเมื่อคืนก็ดูอาการใช้แล้วก็เอาน้ำอุ่นเนาะ
ครับน้ำอุ่นรด
เอาน้ำอุ่น รดที่บริเวณตรงท้องเพราะเมื่อคืนท้องป่องมากเลยทุกคน ท้องป่องมากแล้วก็ แต่จะมีไอ้นี่อยู่บ้างมีผายลมอยู่บ้างนะคะเขา จะย่อขาเนี่ยนี่เหมือนแบบนี้เหมือนแบบนี้เขาจะทำแบบนี้เลยค่ะเมื่อคืนแต่เขาจะทำเยอะกว่านี้ใช่ไหมเจ๊ใหม่แล้วเขาก็จะอ้าปากด้วยนะคะ
เหมือนบิด ใช่ ยกงวงอ้าปาก
ยกงวงอ้าปากเจ๊ใหม่เห็นอาการไม่ค่อยดีก็เลยโทรเรียกคุณหมอมาเลยนะคะ ก็เมื่อเช้าคุณหมอก็เข้ามาดูแลนะคะเมื่อเช้าก็กินเป็นยา
ขับแก๊ส
ขับแก๊สนะคะ
ใช่ครับ
ยาขับแก๊สไปเรียบร้อย
พอดีหมอให้กินแต่เมื่อคืนน่ะมันมีกล้วยมันดึกด้วย
อ๋อมีกล้วยก็เลยกินเมื่อเช้าโอเคนะ
ใช่
ก็คุณหมอมาเมื่อเช้าคุณหมอก็บอกว่างด อ้อยก่อนนะคะงดอ้อยก่อนสับปะรดก็กินได้แต่ยังไม่อยากให้กินเยอะนะคะ
งดอ้อย แน่
หายแล้วมั่งนี่
ยังซ่า
หายแล้วมั่งหายแล้วมั่งแล้วก็ สำคัญที่สุดเลยก็คือการไปหาไม้นะคะซึ่งตอนนี้ชุดของเราก็พร้อมมากเลย
พร้อม
ชุดของเจ๊ใหม่ก็พร้อมมากชุดน้องเปียวก็พร้อมมากค่ะเราก็ถ่ายคลิปนี้เสร็จเราก็จะไปตัดไม้นะคะก็มาแจ้งให้กับพี่ๆแม่ๆได้ทราบเลยนะคะแต่ว่าอึของเขาก็ยังมีแบบว่า
ดีบ้าง
มัน
ไม่ดีบ้าง
เป็นแบบว่าเหมือนไม่ใช่ว่าเหลวมากนะคะทุกคน อุ้ยตดตด <chuckles> อุ้ยตด
มันเริ่มต้นอ่ะ
ตด เหมือนเพิ่งเริ่มต้นนะคะเราก็เลยจะรีบไปหาไม้เขากินก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะไม่ทันการ
เดี๋ยวเขาจะเป็นหนักกว่านี้นะคะแต่ว่า ก็ไม่เป็นไรนะคุณหมอก็เข้ามาดูบ่อยๆเพราะว่าเราได้แจ้งกับคุณหมอไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวยังไงมาอัปเดตอาการพี่ทองคำอีกครั้งนะคะก็มาแจ้งพี่ๆแม่ๆเนาะว่าเราไม่ได้ไปที่ลานแสดงนะคะกลัวแม่ๆพี่ๆถามหานะคะ นี่เหมือนเขาปวดแต่ท้องเขายังดูป่องๆอยู่นะใช่ไหมเจ๊ใหม่
ลองอยู่
เห็นไหมเนี่ยท้องเขายังดูเหมือนป่องๆอยู่นะคะเหมือนช้างท้องอะทุกคน เหมือนช้างท้องอะท้องเขาแบบว่าป่องออกมากทั้งสองข้างเลยแต่ว่าณตอนนี้ก็ผายลมบ่อยมากขึ้นนะคะ
ขี้ไก่ออกน้ำได้เลย
ก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็ ไม่ได้ซึมอะไรเนาะเขาก็ไม่ได้ซึมไม่ได้อะไรนะคะแต่อาการเบื้องต้นนี่เห็นไหมเขาย่อขานี่
ไม่ได้เสริมไม่ได้เสริม วันนี้สดชื่นขึ้น สดชื่นขึ้นกว่าเมื่อวานเมื่อคืน
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเขาจะย่อขาแบบนี้
เมื่อคืนเหงาเหงา
แต่เมื่อคืนเหงา นะเมื่อคืนเหงา
ตาสลับ
<chuckles>
อันนี้ก็ไม่ค่อยได้นอนหรอกผมว่านะ
ยืนปวดใช่ไหมเจ๊ใหม่
ใช่บิดบิด
อ่า
เมื่อคืนนี้ก็นอนแล้วก็ ยกขาหลังขึ้น เหมือนขยับตัวบ่อยๆอะครับ แบบ เหมือนคนอ่ะเวลามัน
ไม่สบายท้อง
ปวดปวดมากๆแล้วมัน อยู่เฉยๆไม่ได้มันก็ต้องบิดก็ต้อง ทำยังไงก็ได้ให้มันแบบ ให้มันสบายตัวที่สุดอ่ะ ก็เลยเห็นท่าไม่ดีก็เลยโทรหาคุณหมอเลยนะครับ สงสารเนาะ
อ่ะวันนี้อ้วนก็พักผ่อนอยู่บ้านค่ะทุกคน เดี๋ยวน้องแป๋วกับเจ๊ใหม่จะขออนุญาตไปตัดไม้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงมาอัปเดตนะคะ อาจจะ ไลฟ์สดหรือว่าอาจเป็นคลิปให้กับทุกคนได้รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ